<laughs> เหมือนลอยกระทงเลยเหรอเนี่ย เล่นน้ำคลองขุดใหม่ใช่ไหม ก่อนเล่นน้ำก็ใสอยู่หรอก พอเล่นไปน้ำก็เป็นแบบนี้แหละ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เล่นทุกวันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> น้ำขุ่นเป็นแถบๆ เอาลองยืนให้ดูหน่อยน้ำมันขนาดไหนลูก ยืนให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ยืนลงก่อนเร็ว ยืนก่อนเร็ว ยืนขึ้น ลองยืน ให้ดูหน่อยว่าน้ำมันขนาดไหน เอายืน <laughs> ยังไม่ได้ยืนเลย
ยืนแล้ว
เชฟอย่าแกล้ง ยืนหน่อย เร็ว เออ น้ำแค่นั้นเอง ไม่อันตรายนะครับ มีผู้ปกครองดูแลด้วย นี่ แต่อากาศก็เล่นจนเย็นแล้วเนาะ นี่ น้ำก็เป็นคลองยาวแบบนี้ สนุกไหม สนุกไหม คลองยาวไปทางนู้นเลย สระน้ำส่วนตัวเชฟใช่ไหม คะ ก่อนเล่นน้ำเป็นสีฟ้า หลังจากเล่นแล้ว ก็เป็นแบบเนี้ย เชฟไหนมีสไลเดอร์ด้วยไม่ใช่เหรอ เล่นสไลเดอร์ให้ดูหน่อย โอ้ เดี๋ยวเชฟจะเล่นสไลเดอร์ให้ดู สไลเดอร์ส่วนตัว <laughs> ไม่เห็นมันสไลด์ลงมาเลยล่ะ
มันต้องสาดน้ำใส่ก่อน
อ๋อ ใช่ไหมครับ ได้ยัง
สอนให้หน่อยเช
เอาแค่นั้นก่อนนะ ลองให้ดูหน่อยครับ ไปสไลเดอร์ให้ดูหน่อยครับ เร็ว <laughs>
พี่เจสอนให้หน่อย
ลงไปก่อนรอบนึง รอบนึงก็พอแล้วครับ ไป ลองไปสไลเดอร์ให้ดูหน่อย โอ้ แบบนั้นนะ <laughs> เอาบ๊ายบาย โอ้ สนุกสนาน บ๊ายบาย